จริง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง เอา เอาเลย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ย เฮ้ย
เดายังไงก็ไม่รู้เดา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 ยังไงก็ไม่รู้เดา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 ยังไงก็ไม่รู้
เออ เด้งสู้หาพ่อเหรอ เด้งลุงมา โอ้ย
นี่ถามจริงอะมึงไม่ได้พกมาหรอไอ้เบล เก็บไว้กับเมียมึงไง
ตากไว้เนี่ยแมวมาคาบไปแล้วมั้ง ตาม
ศรราม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับศรรามทำไมรูปร่างเป็นแบบนี้เนี่ย
ศรรามทำงานหนัก
อ๋อ
เสด็จพ่อเจ้าเอ๋ยกระหม่อมฉันได้ไปตามหาพานทองแต่ว่าไม่เจอเจอผู้หญิงคนนี้ไล่ปั้มกระหม่อมฉันมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้หญิงวิ่งไล่
ผู้หญิงไล่ปั้ม
เขาเรียก
มีที่ไหนผู้หญิงวิ่งไล่ไม่มี
แล้วมึงวิ่งหนีเขาเหรอ
วิ่งหนีดิ
ใช่
ไม่โง่จังวะ
เอามันไล่ป้ากูมากูเป็นกระเทยมันยังป้ากูเลยเธอ
ผู้ชายอะไรกลัวผู้หญิง
ไม่ชอบอ่ะ
น้องเขาเสนอ เราก็ต้องสนองสิวะ
ไม่ชอบมึง
เอ้า
เป็นไงแก
เดี๋ยวกูจบนะ
เป็นอะไรในแฉะ
เปล่าพระเจ้าค่ะ
เออขอโทษนะครับคุณผู้หญิง
ขา
คุณผู้หญิงครับ
ขา
เอ่อคุณผู้หญิง ได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ เราแค่หยอกกันค่ะ
อ๋อ มีธุระเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าคุณผู้หญิงไปหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับผมจะได้รู้ว่ามีธุระอะไร
มาเลย มาเลยมาเลยกูฟาดหน้ามึงทั้งหมดอ่ะ
มึงลองเข้า
กูฟาดหน้ามึงเลยทั้งหมด
เข้ามา
มาดิ
กูมีมืดนะ
ไม่
นี่
มึงเข้ามาดีลกหมา
รู้เรื่อง
ถ้าหากว่า
ไอ้ปอดหมู
ถ้าคุณผู้หญิงมีธุระแล้วก็ผมรบกวนคุณผู้หญิงอืม
บ๊ายบายไข่ต้ม
ไม่เกี่ยวกับมึงอีดง
หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
โอ้ยน่ะ อุ้ยทำไมทำมาจับเราอยู่เนี่ย
จับ
จะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเรามากันเราเราก็มาก็สะกิดเราแบบเนี้ย แอบดูก่อน ว่า ว่าเออว่า ว่าเออคันไหม เพราะว่าหันไปแล้วก็ก็วิ่งหนีอะสิ ดูกัน โอ้โห
อะไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
ตดแตก
อะไร
ไม่เอาไม่ชอบมันอะ
กูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกัน
คุณครับหันหน้ามาคุยกันก่อนเร็ว
อืม อีคนเนี้ยดูดบุหรี่มากแน่เลย
มึงรู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
มึงเห็นไหมนะขอบปากเขียวเลย
ไอ้สกปรก ไม่ชอบหน้ามันเลยไอ้ไอ้เนี่ย
จะเอ๋
โอ้โห โคตรหล่อเลยค่ะ ชุดสีน้ำเงินด้วยนะ
คุยกับใครวะน่ะ
หนูคุยกับน้องสาวอยู่
น้องสาวชื่ออะไร
ชื่อว่าชื่อว่าบักแอก
เอก
ใช่ใช่ ว้าย เขาหยอกหนูด้วยนะ ไม่ต้องหนีเราไม่ต้องหนีหรอก เขาหยอกหนูด้วยนะ เมื่อกี้อะเราก็แกล้งก้มลงไปแล้ว เขาก็ นั่นนั่นนั่นนี่ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง ตั้งใจฟัง พอก้มลงไปปุ๊บ เขาแลบลิ้นหลอกน้องเลย
ไปแลบลิ้นทำไม แลบลิ้นหลอกเขาเหรอ
หึ
ไหนบอกไม่ชอบไง
โอ้โห
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แลบลิ้นหลอกเขาอะ
รอเขาหันหน้ามาคุยนะคะแลบลิ้นอะไรแลบลิ้น
พระองค์ไม่แลบ และใครแลบ
อืม
ไม่เป็นไร
แบบว่าว่า
อืม
ไหวลูกพ่อ
คุณครับ
ขา เดี๋ยวโอ๊ย
หันหน้ามาหันหน้ามาคุยกันได้แล้ว
โอ้โหเราชอบมากแบบเนี้ย
เชื่อครับเชื่อไม่งั้นไม่
อย่าไปตบ
คน
ทนมานานขนาดนี้หรอก
คน นี่ขนาดนี้จ้ะไม่ใช่ตอนนี้จ้ะ
ฮัลโหล
ไม่ฮัลโหล จะหันไปแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีเรานะ
ผมจะวิ่งหนีทำไมล่ะผมก็รอคุณหันหน้ามาคุยธุระเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเราสวยมากเกิน
สวยก็เมนลอยหน่อยนึง
อืม
หน้ามึงอย่างก็วิ่งชนโกด ที่จะไม่เคยพูดอะไรอีกหน้ามัน หน้าเหมือนมันไดเมนรูปร่างสภาพ กูจะ หุยหุย
กูทำอะไรมันนักหนาวะ
ไอเตาเผา หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอาไปเลยไปเลยไม่ต้องจักนะมึงไปเลยไปไปไปกูเกลียดหน้ามึงไปไป
โอ้ย เนี่ยเนี่ยครับครับครับกูก็ไม่อยู่กับมึงหรอกอีกองฟอน ไปกูไปแน่มึงคิดว่าหน้ามึงสวยมากเลยหน้ามึงอย่างกับเทพนม
โอ้โห เทพนมเทพนมอ่ะอ่ะอ่ะมึงพูดมา
อี
มึงพูดมา
อีโลกแพ้
โอ้โหลูกแพ้ลูกแพ้
อีไส้ตีบตัน
โอ้โหจะปวดรวดร้าวชีวิต
หน้ารูหนู
โอ้โหตายแล้วจริงๆนะเนี่ยเอ้ย
หมีควาย
โอ้โห ไอ้แจ็คกะเลียว ไอ้ แจ็คเลี้ยว เพศ
ผมถามคำอะ พ่อทนได้ไงพ่อทนได้ไงให้คนพิการมาด่าผมว่าพ่อทนได้ยังไงอะ ทำไมวะกูแจ็คเลี้ยวกูผิดตรงไหนอะ ทำไมอะ เป่าหาพ่อมึงเหรอ เดี๋ยวจะเลี้ยวไปหาเมียมึงด้วย
รูปร่างทุเรศทุลังสงสารลูกสงสารเมียไอ้ตูดปอด
ตูดปอดยอดทหารม้าชักปืนช้าแก้ผ้าไว้ มึงเจอกู
ไปไปไอ้พุดเดิ้ลไป
ด่าอะไรไม่พ้นเองเลยมึง
เอาเหอะ เราไม่สนใจหรอก ครู ครู
ช่วยด้วย
เอา เฮ้ แม้แต่พระเอกศรรามยังวิ่งหนี เอาละครับไอ้หนูหาที่หลบ เอาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยทับจะบินเลยเฮ้ย เฮ้ย
เราไม่สนใจหรอกเราไม่เจ็บ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ย
ทำไม
อย่าเข้ามา
ทำไมห้ามวะ
อย่าเข้ามา
อยู่ ไม่
ระวังชนตากล้องนะ เดี๋ยวชนตากล้อง
เฮ้ย
ออกไป
ไปแล้วไป
อย่าเข้ามา
ขาดียังตามไม่ทันแล้วขาเป๋แล้วจะไปตามทันยังไงนะเฮ้ย
อย่าเข้ามา
เฮ้ยโอ้โห ศรรามเลียนแบบเฮ้ย
เข้ามา ไป
เราไม่สนหรอก โย่ทำสิ
ออกไปตัวอะไรเนี่ยคุณสลามช่วยด้วย
ไม่
อย่าลืมครับพี่น้องพรุ่งนี้
โอ๊ย โอ๊ย ตัวอะไรเนี่ย
ตอนเที่ยงครึ่งนะครับ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่ใช่หรอก โอ้โห
นี่เลย
เฮ้ยอะไรนะเอ้ยตัวอะไรนะ
ไม่เอาเพื่อนได้ไหม
โอ้ย
แมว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 
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตกตก
โอ้
แม่ตกอ่ะ
น่ารัก
ไม่เอาน่ารัก
ไม่น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วตกใจแล้วนะเฮ้ย
มึง